สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพับสุนัขจิ้งจอกกัน แล้วก็จะเอากระดาษ A4 มา1แผ่นนี่ เตรียมมาเลย ให้น้องๆพับครึ่งนะคะ นี่ก็จะพับครึ่งแบบนี้ นี่นะคะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยก็ได้ โอเคนะคะ นี่นะคะพับแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ให้น้องๆตัดส่วนตรงนี้นะคะ ตัดอย่างระมัดระวังเป็นการคมนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยจะดีกว่า ลืมบอกไปน้องๆต้องตัดให้ตรงนะคะ ไม่งั้นสุนัขจิ้งจอกจะออกมาไม่สวยอ่ะ นี่ ก็ตัดมาเรียบร้อย นี่เลยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมจัตุรัส สวยสวยดีนะคะ ต่อไป นี่ พอกางออกเราก็จะได้เท่านี้ประมาณนี้ นี่นะคะพี่ทำมาตอนหลังแล้ว นี่ด้วย เดี๋ยวพี่จะพาให้ดูตอนหลังนะคะ ต่อไปทำแบบนี้ ขั้นแรกเรามีสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ พี่ตัดเป็นรอย ต่อไป พับแบบนี้ฮึบ เอาสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมาสูด ต่อไปก็ทำแบบนี้ เอาตรงนี้ขึ้นไปมา ให้ชิดกับมุมนะคะ นี่เดี๋ยวพี่จะให้ดู นี่แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปน้องๆเอาไปวาดหน้าเองได้เลย นี่วาดหน้ามาแล้ว นี่ ลองไปพับดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ